รวมหนังญี่ปุ่น Live Action ที่สร้างมาจากมังงะและนิยายเรื่องดังในปี 2024 นี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ 1 ครับ April Comes She Will เมษายนพาใครบางคนกลับมา เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของจิตแพทย์หนุ่มครับที่เขานะครับกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานนะครับกับแฟนสาวคู่หมั้นของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งครับในเดือนเมษาเขานะครับได้รับจดหมายจากหญิงสาวครับผู้เป็นรักครั้งแรกในอดีตของเขาเมื่อ 10 ปีก่อน ทันใดนั้นนะครับคู่หมั้นของเขานะครับก็หายตัวไป เขานะครับจะจัดการความรู้สึกต่อคนรักเก่า และความสัมพันธ์กับแฟนสาวปัจจุบันได้หรือไม่ เรื่องที่ 2 ครับ 52 เฮิร์ตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เป็นเรื่องราวของมิชิมะคิโกะหญิงสาวที่ปลีกตัวนะครับย้ายออกมาจากโตเกียว มาอยู่ในเมืองชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่งนะครับในโออิตะ จนเธอนะครับได้พบกับมูชิ เด็กชายคนหนึ่งนะครับวัย 13 ปี ที่มีชะตากรรมไม่ต่างอะไรกับเธอในวัยเด็กครับ เด็กชายคนนั้นนะครับไม่พูดเพราะผลของการถูกทารุณกรรม และการข่มเหงจากครอบครัว และเด็กชายคนนั้นก็ทำให้เธอนะครับนึกถึงตัวเองในอดีตอีกครั้ง เรื่องที่ 3 ครับ The Floor Plan บ้านวิกล เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของความผิดปกติครับเกี่ยวกับแผนผังบ้านหลังหนึ่งนะครับในญี่ปุ่น โดยจะเป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องลี้ลับที่เขานะครับเอาแปลนบ้านแปลกๆนะครับที่หาคำอธิบายไม่ได้ มาไขปริศนาที่อยู่เบื้องหลังในแปลนบ้านวิกลแห่งนี้ บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กระแสมาแรงมากๆนะครับในปีนี้ ที่ทำรายได้อันดับ1 box office ที่ญี่ปุ่นนะครับติดต่อกัน 4 สัปดาห์ เรื่องที่ 4 นะครับแกล้งนักรักนะรู้อย่าง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณนะครับตกหลุมรักไปกับความน่ารักของตัวละครทั้งคู่นะครับในเรื่องนี้จากมังงะและซีรีส์นะครับสู่ live action กับเรื่องราวของทาคากิกับนิชิคาตะ ซึ่งหนังนะครับจะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ 10 ปีให้หลังนะครับจากเวอร์ชั่นซีรีส์ที่พวกเขาและเธอได้กลับมาเจอกันในตอนโต และเป็นบทสรุปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้นะครับดูแล้วรู้สึกอบอุ่นใจฟูสุดๆไปเลยครับ เรื่องที่ 5 ครับ World Apart เป็นเรื่องราวของมากิโอะโคไดหญิงสาววัย 30 ปีครับเป็นนักเขียนนวนิยาย ที่วันหนึ่งนะครับลูกพี่ลูกน้องของเธอนะครับเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงทำให้เธอนะครับต้องรับอาสาทาคุมิหลานสาววัย 15 ปีนะครับที่ถูกทิ้งเอามาดูแล ซึ่งเธอนะครับก็มีปัญหาในการสานสัมพันธ์กับผู้อื่น และต้องมาอยู่อาศัยใช้ชีวิตร่วมกับหลานสาวของเธอ และเพื่อนๆนะครับมีหนัง live action จากญี่ปุ่นเรื่องไหนที่ชื่นชอบกันบ้าง ลองมาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง